อิติปิโสภควาอะระหังวัจโสภควา อิติปิโสภควาสัมมาสัมพุทโธวัจโสภควา อิติปิโสภควาวิชาจรณสัมปันโนวัจโสภควา อิติปิโสภควาสุขโตวัจโสภควา อิติปิโสภควาโลกวิทูวัจโสภควา อะระหังตังสรณังคัจฉามิ อะระหังตังสิรสานามามิ สัมมาสัมพุทธังสรณังคัจฉามิ สัมมาสัมพุทธังสิรสานามามิ วิชาจรณสัมปันนังสรณังคัจฉามิ วิชาจรณสัมปันนังสิรสานามามิ สุขตังสรณังคัจฉามิ สุรตังสิรสานามามิ โลกวิทังสรณังคัจฉามิ โลกวิทังสิรสานามามิ อิติปิโสภควาอนุตตโรวัจโสภควา อิติปิโสภควาปุริสธรรมสารถิวัจโสภควา อิติปิโสภควาสัทธาเทวมนุสสานังวัจโสภควา อิติปิโสภควาพุทโธวัจโสภควา อนุตตรังสรณังคัจฉามิอนุตตรังสิรสานามามิปุริสธรรมสารถิสรณังคัจฉามิปุริสธรรมสารถิสิรสานามามิ สัทธาเทวมนุสสานังสรณังคัจฉามิ สัทธาเทวมนุสสานังสิรสานามามิ พุทธังสรณังคัจฉามิพุทธังสิรสานามามิ อิติปิโสภควารูปขันโทอนิจจลักขณปารมิจสัมปันโนอิติปิโสภควา อิติปิโสภควาเวทนาขันโทอนิจจลักขณปารมิจสัมปันโนอิติปิโสภควา อิติปิโสภควาสัญญาขันโทอนิจจลักขณปารมิจสัมปันโนอิติปิโสภควา อิติปิโสภควาสังขารขันโทอนิจจลักขณปารมิจสัมปันโนอิติปิโสภควา อิติปิโสภควาวิญญาณขันโทอนิจจลักขณปารมิจสัมปันโนอิติปิโสภควา อิติปิโสภควาปัทวีจักวารจาตุมหาราชิกา ตาวติงสาธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาเตโชจักวารจาตุมหาราชิกาตาวติงสาธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาวายโยจักวาระจาตุมหาราชิกาตาวติงสาธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาอาโปจักวารจาตุมหาราชิกาตาวติงสาธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาอากาสจักวารจาตุมหาราชิกาตาวติงสาธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควายามาธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาตุสิตาธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควานิมานรติธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควากามาวจรธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควารูปาวจรธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาปฐมฌานธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาทุติยฌานธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาตติยฌานธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาจตุทฌานธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาปัญจมฌานธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาปัญจมฌานธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาอากาสานัญจายตนะ เนวสัญญานาสัญญายตนะอรูปาวจระธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาวิญญาณัญจายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะอรูปาวจรธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาอากินจัญญายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะอรูปาวจรธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาโสตาปฏิมัคคะธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาสกิทาคาปฏิมัคคะธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาอนาคาปฏิมัคคะธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาอรหัตตปฏิมัคคะธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาโสตาอรหัตตปฏิภละธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาสกิทาคาอรหัตตปฏิภละธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาอนาคาอรหัตตปฏิภละธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน กุศลธรรมาอิติปิโสภควา อาอายาวชีวังพุทธังสรณังคัจฉามิ ชมพูทิปัญจะอิสโรกุศลธรรมานะโมพุทธายะนะโมธัมมายะนะโมสังฆายะปัญจพุทธานะมามิหัง อาปามะจุปฏิมสังอังคุ สังวิทาปุกะยะปะ อุปสะชะสุเหปาสายะโซโซ สะสะ อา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 นิเตชะสุเนมา ภูจนาวิเวอสังวิสุโลปุสะภุภา อิสวาสุสุสวาอิ กุศลธรรมาจิตติวิอัตถิ อิติปิโสภควาอรหังอาอายาวชีวังพุทธังสรณังคัจฉามิสาโพธิปัญจอิสโรธัมมา กุศลธรรมานันทวิวังโก อิติสัมมาสัมพุทโธ สุขลาโนยาวชีวังพุทธังสรณังคัจฉามิ จาตุมหาราชิกาอิสโรกุศลธรรมาอิติวิชาจรณสัมปันโน อุอุยาวชีวังพุทธังสรณังคัจฉามิ ตาวติงสาอิสโรกุศลธรรมานันทปัญจสุขโตโลกวิทู มหาเอโอยาวชีวังพุทธังสรณังคัจฉามิ ยามาอิสโรกุศลธรรมาพรหมสัทธปัญจสัตตะสัตตาปารมีอนุตตโร ยามากะขะยาวชีวังพุทธังสรณังคัจฉามิ ตุสิตาอิสโรกุศลธรรมาปุยะปะกะปุริสธรรมสารถิยาวชีวังพุทธังสรณังคัจฉามิ นิมมานรติอิสโรกุศลธรรมาเหตุโปวสัทธาเทวมนุสสานัง ตถายาวชีวังพุทธังสรณังคัจฉามิ ปารณิมิตาอิสโรกุศลธรรมาสังขารขันโททุกขังอนิจจังอนัตตารูปขันโท พุทธปะภะยาวชีวังพุทธังสรณังคัจฉามิ พรหมอิสโร กุศลธรรมานัตถิปัจจยาวินาปัญจ ภะคะวตายาวานิพพานังสรณังคัจฉามินะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะ พุทธิลาโกกาลาการกนาเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุหุลูหุลูหุลูสวาหายา นะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะวิติวิติวิติมิติมิติจิตติจิตติวัตติวัตติมะยสุสุวัตถิโหนตุหุลูหุลูหุลูสวาหายา อินทสาวังมหาอินทสาวังพรหมสาวังมหาพรหมสาวัง จักรวัติสาวังมหาจักรวัติสาวัง เทวสาวังมหาเทวสาวัง อิสิสาวังมหาอิสิสาวัง มุนิสาวังมหามุนิสาวัง สัพปุริสาวังมหาสัพปุริสาวัง พุทธสาวังปัจเจกพุทธสาวัง อรหัตตสาวังสัพพสิทธิวิชาธารณังสาวังสัพพโลกาอริยนังสาวังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ สาวังคุณังวัชพลังเตชังวิริยังสิทธิกัมมัง นิพพานังโมกขังคุยหกังทานังสีลัง ปัญญานิขังปุญญังภาคยังตัปปังสุขังสิริรูปัง จตุวิสติเสนังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ หุลูหุลูหุลูสวาหายา นะโมพุทธัสสะทุกขังอนิจจังอนัตตา รูปขันโธ เวทนาขันโธ สัญญาขันโธ สังขารขันโธ วิญญาณขันโธ นะโมอิติปิโสภะคะวา นะโมพุทธัสสะทุกขังอนิจจังอนัตตา รูปขันโธเวทนาขันโธสัญญาขันโธสังขารขันโธวิญญาณขันโธ นะโมสวากขาโตภะคะวตาธัมโม นะโมธัมมัสสะทุกขังอนิจจังอนัตตา รูปขันโธเวทนาขันโธสัญญาขันโธสังขารขันโธวิญญาณขันโธ นะโมสวากขาโตภะคะวตาธัมโม นะโมธัมมัสสะทุกขังอนิจจังอนัตตา รูปขันโธเวทนาขันโธสัญญาขันโธสังขารขันโธวิญญาณขันโธ นะโมสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ นะโมสังฆัสสะทุกขังอนิจจังอนัตตา รูปขันโธเวทนาขันโธสัญญาขันโธสังขารขันโธวิญญาณขันโธ นะโมสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ วาหะปริตัง นะโมพุทธายะมะอะอุทุกขังอนิจจังอนัตตา ยาวตัสสะหายโย นะโมอุอะมะทุกขังอนิจจังอนัตตา อุอะมะอา วันทานะโมพุทธายะนะอากะตินิสรณะ อาระปะคุทังมะอาอุ ทุกขังอนิจจังอนัตตา